ทีนี้ค่ะครูอะค่ะก็ให้น้องเขาผสมไปในนี้ แล้วแป้งอะค่ะคุณเคยรู้ไหมว่าการกวนแป้งอะค่ะเขาจะมีสีของแป้งนะคะว่าจะเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามนะคะเขาจะใส่ไปตามผิวของแต่ละคนผิวขาวใส่เบอร์หนึ่งผิวผิวกลางกลางขาวไม่ไม่ไม่ได้อันนี้มากก็เบอร์สองผิวออกไปทางผิวค้ำๆแดงๆเบอร์สาม แต่ของครูค่ะทุกคนเราใช้แทนธนาคารสีของธนาคารแทนธนาคารจะเป็นสีเหลืองขาวทุกคนรู้หรือยัง แล้วธนาคารแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละแต่ละ จะสีไม่เหมือนกันนะคะจะสีต่างกัน ธนาคารจะไม่ได้สีเดียวกันนะคะการฝนธนาคารออกมาแล้วธนาคารจะคนละสี เราใช้สีของธนาคารค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่มีการให้เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามค่ะไม่ว่าแป้งจะมาล็อตไหนนะคะคุณจะได้สีของล็อตธนาคารล็อตนั้น แต่ทุกคนบางคนบอกโอ้ยถ้าฉันได้ขาวล่ะถ้าฉันได้ดำล่ะมืดๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลค่ะเพราะโปรตีนไหมนะคะจะช่วยปรับ ระหว่างสีผิวของคุณกับแป้งอะค่ะให้เข้ากันเพราะฉะนั้นน่าจะไม่วอกน่าจะไม่ลอยน่าจะไม่หลอกตอนแรกช่างเสริมสวยไม่กล้าใช้เลยทุกคนตอนแรกนะผู้ประกวดมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะเห็นแป้งแล้วแบบตกใจนิดนึงเพราะนางผิวขาวบางคนผิวคล้ำบางคนผิวแทนทุกคนเข้าใจเนาะนางก็จะตกใจกับสีของแป้งนิดนึงแต่พอได้ใช้ทุกคนตอนแรกก็เงียบๆไปแต่พอได้โดนอากาศไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงสามนาที เหล่านางเหล่าผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สวยมากทุกคนไปดูเองสวยมากทุกคน มันปรับเข้ากับสีผิวของ โอ้โหน้องๆได้ทุกคนเลยกลายเป็นแป้งของนพเก้า Amazing มากกลายเป็นแป้งของนพเก้าฮือฮาหนักมากในกลุ่มคณะนางงามในกลุ่มคณะมิสแกรนด์ดังไม่ดังไม่รู้แหละตอนนี้ผู้จัดงานมิสแกรนด์รายใหญ่มากนะคะเป็นเป็นเป็นผู้จัดงานเลยนะเป็นผู้จัดการที่จัดงานมิสแกรนด์จังหวัดจุดจุดจุด ติดต่อครูมาเพราะอยากให้เครื่องสำอางของนพเก้าได้ไปแต่งให้กับมิสแกรนด์จังหวัดจุดจุดจุดกรี๊ดไหมทุกคน ทุกคนแล้วคุณรู้อะไรกันไหมว่า เครื่องสำอางมีเยอะแยะมากมายที่อยาก support ที่อยากไปให้บริการผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ครูบอกเลยต่อคิวกันเลยค่ะเยอะมากหลากหลายแบรนด์มากทุกคนอันนี้คือครูรู้มาจริงๆนะคะไม่ได้พูดลอยๆมีเครื่องสำอางระดับแบบโอ้จะพูดชื่อคุณรู้จักหมด นะคะ ทุกคนแต่เขาเลือกที่จะมาติดต่อเรา เพราะเขาได้ยินมาจากเหล่านางงามเขาได้ยินมาจากช่างแต่งหน้าของนางงามกรี๊ดไปทุกคน